ชีวประวัติและแบบอย่างการบำเพ็ญ ถือกำเนิดและการศึกษา หลิวอ้ายเหลียน เตี่ยนฉวนซือ มีนามว่าอ้ายเหลียน แซ่หลิว ชื่อไทยคือ ปทุมทิพย์ นามสกุล จงกิจตระกูล ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 16 เดือน 9 คริสตศักราช 1933 พุทธศักราช 2476 ปีละกา ตามปฏิทินจันทรคติจีน หมู่บ้านวี่หู ตำบลเฟิงสุย เขตเจียตง เมืองเจียหยาง มณฑลกวางตง สหรัฐประชาชนจีน บิดาชื่อ หลิวฉีเฟิน มารดาชื่อหลัวหมั่นหยง บิดามีอาชีพรับราชการ และมีโรงสีข้าว มีนิสัยใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือผู้คน อาจารย์เป็นบุตรคนโตจากพี่น้องทั้งหมด 3 ท่าน โดยหลิวอ้ายเหลียน เตี่ยนฉวนซือ เป็นบุตรสาวคนโต บุตรสาวคนที่สองชื่อหลิวยุ่ยจู เป็นเจ้าของโรงงานใบชาในประเทศจีน และคนสุดท้ายชื่อ หลิวยุ่ยฟาง โดยพี่น้องทั้งหมดมีบุตรสาวทั้ง3ท่าน และมีพี่ชายบุตรธรรม1ท่าน ตอนท่านยังเด็ก บิดามักจะพาท่านไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ทำให้ท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ทั้งนี้บิดาของท่านยังพูดอยู่เสมอว่า ท่านเป็นคนที่พูดแล้วมีพลังเสียงก้องกังวาน เหมือนดั่งเสียงระฆัง บิดาท่านเสียชีวิตในขณะที่ท่านอายุได้เพียง 9 ปี ท่านเริ่มเข้าศึกษาเมื่ออายุได้ 10 ปี ที่โรงเรียนประถมเหลาผิง ณ ประเทศจีน และออกจากโรงเรียนเมื่ออายุเพียง 13 ปี จากนั้นท่านและพี่น้องสาวคนเล็กได้ติดตามมารดา มาทางยัง ประจังหวัดแพร่ ประเทศไทย อาศัยอยู่ที่บ้านคุณน้า หลัวจินปิ่ง น้องชายมารดา ที่ตำบลเมืองแดง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ปัจจุบันคือโรงงานก๋วยเตี๋ยวไทย เอเชียฟู้ด ต่อมาได้ไปช่วยงานอยู่ที่ร้าน ย่งแซ และได้เดินทางเข้ากรุงเทพ หลังจากเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว ท่านก็เข้าศึกษาเพิ่มเติมที่การศึกษานอกโรงเรียนภาคค่ำประมาณ 4-5 ปี โดยการจัดแจงของมารดาให้ท่านและน้องสาวอยู่ที่โรงเรียนประจำเพื่อให้ได้รับการศึกษาเพิ่มเติม ท่านชื่นชอบกีฬา เทเบิลเทนนิสมากเป็นพิเศษ ซึ่งท่านเล่นเก่งจนหาคู่ปรับได้ยาก นอกจากนี้ยังชอบกีฬาแบดมินตันและการปีนเขาด้วย หลังจากนั้นท่านก็ได้กลับมาที่จังหวัดแพร่ เมื่ออายุได้ 19 ปี ก็แต่งงานกับหลัวเหลียหยง ซึ่งประกอบอาชีพค้าขาย โดยเริ่มจากการนำผ้าบรรจุใส่หลังรถจักรยานเอาไปขายที่ตลาดวัดแซ่ตะวันในตอนเช้า ตั้งแผงลอยขายของในตลาดอยู่หลายปี เพื่อรวบรวมเงินลงทุน ด้วยความขยันอดทนและอดออมจนกระทั่งท่านได้เปิดร้าน หลอหยงหัวที่สี่แยกบ้านทุ่ง ค้าขายผ้าเม็ดไหมพรมด้วยความมุ่งมานะบากบั่น กิจการมีความเจริญรุ่งเรืองและเติบโต จึงได้ย้ายมาเปิดเป็นร้านหยงฮั่วจัง ที่ตลาดชุมภูมิ่ง ค้าขายเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายและเครื่องนอน พออายุได้ 22 ปี หลังจากท่านได้กำเนิดบุตรคนแรกได้ไม่นาน มารดาของท่านก็เสียชีวิตจากไป ท่านมีบุตรทั้งหมด 4 คน โดยบุตรสาวคนโตคุณสิริภักดิ์ บุตรพิธนากร บุตรชายคนที่สอง คุณชัยพันธ์ จงกิจตระกูล บุตรสาวคนที่สาม คุณธนประภัสจงกิจตระกูล และบุตรชายคนเล็ก คุณกิจ จงกิจตระกูล ต่อมาสามีของท่านก็ล้มป่วย และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่ท่านอายุได้เพียง 35 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ท่านมีโอกาสกลับไปบ้านเกิดที่ประเทศจีนอีกครั้ง และได้รวมเงินบริจาคเพื่อสร้างอนุสรณ์สถานในหมู่บ้าน และในหมู่บ้านก็ได้จัดตั้งป้ายอนุสรณ์เพื่อเชิดชูท่านไว้ด้วย หลังสามีท่านเสียชีวิต ท่านก็เลี้ยงบุตรทั้งสี่โดยลำพัง ท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียรมาก ใจกว้างขวาง จิตใจดี เป็นคนตรงไปตรงมา ชอบช่วยเหลือผู้คน ใจบุญสุนทาน ทำบุญใส่บาตรทุกวันตอนเช้า นำอาหารไปถวายที่วัดอยู่เสมอ ไปช่วยงานโรงเจเป็นประจำ ด้วยจิตใจที่เอื้ออารีและเมตตาต่อผู้ตกทุกข์ได้ยาก ครั้งหนึ่งท่านเห็นสะพานข้ามลำน้ำไปพระธาตุจอมแจ้ง อยู่ในสภาพเก่าทรุดโทรม ทำให้ชาวบ้านข้ามฝั่งลำบาก เกรงว่าชาวบ้านจะได้รับอันตราย ด้วยจิตเมตตาท่านจึงมุ่งมั่นสร้างสะพานให้ใหม่ ได้บอกบุญบริจาค ทำเป็นกองผ้าป่ารวบรวมเงินทองได้ประมาณ 100,000 บาท 100,000 กว่าบาท นำไปดำเนินการสร้างสะพาน และเงินได้ การดำเนินและสร้างยังไม่เพียงพอ ด้วยความตั้งใจที่จะเปิดสะพานให้ได้ตามฤกษ์ที่กำหนดไว้ ท่านจึงตัดสินใจเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายธวัช รอดพร้อม ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในเวลานั้น เพื่อเสนอโครงการไปยังภาครัฐ ขอเงินทุนสนับสนุน ในการสร้างสะพาน จึงแล้วเสร็จได้ทันเวลาตามฤกษ์เปิดสะพานครับผม ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อเอ่ยพระนามของครอบครัวหรือพระนามของพระองค์ท่าน ผิดพลาดประการใดขอให้โปรดประทานอภัย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ